คุณกำลังหัดเล่นต้นไม้ของพ่อใช่หรือไม่ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นต้นไม้กับรายการเชี่ยวเดี๋ยวชาญครับ ไปดูกันเลย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการมากถึงหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกน เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์มาที่ @golden เติมเกม อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นต้นไม้ได้นะครับ เราก็ต้องมาเข้าใจสกิลของต้นไม้กันก่อน ไปดูกัน passive ของต้นไม้นะครับก็คือการที่เราเดินเข้าพุ่มจะฟื้นฟู HP 2%ของ HP สูงสุดนะครับ และวิ่งเร็วขึ้น 60 เป็นเวลา 5 วินาที cooldown 15 วิ ง่ายๆก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งฟื้นฟูแรงครับผม และสกิลที่ 1 ของต้นไม้นะครับก็คือการใช้หมัดยางยืดใส่ศัตรูครับ สร้างความเสียหายจาก HP บวกกับการโจมตีกายภาพ พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู 80%เป็นเวลา 1.5 วินาที และสกิลติดตัวอีกอย่างหนึ่งของสกิลหนึ่งนี้ก็คือเมื่อ Y'bneth นะครับสะสม stack ครบ 5 ครั้ง สกิลหนึ่งของ Y'bneth จะเปลี่ยนเป็นการพุ่งไถศัตรู และต้นไม้จะได้รับเกราะขึ้นมาจำนวนหนึ่งครับ และต่อมาสกิลที่ 2 ครับเป็นการตบบ้องหูใส่ศัตรูครับ stun เป็นเวลา 1 วินาที สกิลนี้จะเป็นการรวบศัตรูจากด้านข้างมาสู่ตรงกลาง และหากสกิลนี้ใช้โดนเป้าหมาย 2 ตัวขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นคนหรือ creep ก็จะทำให้สกิลนี้แรงขึ้น ต่อมาสกิล ultimate ของต้นไม้นะครับเป็นการปล่อยเมล็ดถั่วเขียว เอ้ย เมล็ดอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันครับ ในระหว่างใช้สกิลนี้จะป้องกันสถานะ stun CC ทั้งหมดเลยนะครับ และในวงสกิล ulti ของต้นไม้นะครับ จะลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูลง 60% สกิลนี้สร้างความเสียหายเป็นเวท หากใช้โดนศัตรูนะครับจะฟื้นฟู HP 2%และหากเราใช้ ulti โดนศัตรูทั้งหมด 8 ครั้งจะทำให้ศัตรู stun เป็นเวลา 1 วินาทีครับ และต่อมาเรามาดูการคอมโบแบบ basic ของต้นไม้กันเลยครับ การคอมโบของต้นไม้นะครับ เราจะเริ่มจากการที่เราใช้สกิล1เก็บ stack ไปให้ครบ 5 stack ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้ใส่คนหรือ creep ก็ได้นะครับ พยายามเก็บให้ครบ 5 stack ก่อน เมื่อครบ 5 stack แล้วพยายามไถศัตรูเข้ามาในป้อมของเรานะครับ และตามด้วยสกิล2กับ ulti เลยครับ ใช้ ulti ค้างไว้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ตามด้วยสกิล1แล้วก็สกิล2จบคอมโบครับ ถ้ายังไม่เข้าใจลองไปดูภาพช้ากันเลยครับ และคอมโบต่อมาครับก็คือการคอมโบ burst damage นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะทำคอมโบนี้ได้นะครับเราก็ต้องมี creep หรือไม่ก็มีฮีโร่ฝั่งศัตรูเกิน 2-3 ตัวขึ้นไปนะครับคอมโบนี้นะครับจะทำเหมือนคอมโบเมื่อกี้เลย แต่คอมโบเมื่อกี้จะเป็นการไถเข้าป้อมใช่ไหมครับแต่คอมโบนี้จะเป็นการไถเข้าไปเลย ก็คือเราจะเก็บ stack skill 1เหมือนเดิมครับ แต่ในรอบนี้เราจะเป็นการพุ่งเข้าไป และ skill 2ตบ skill 1ไถและ ulti ครับ และเมื่อ ulti หมดเราก็ใช้ 1 ไถและตามด้วยตบครับ และยังไถต่อได้อีกรอบหนึ่งครับ คอมโบนี้บอกเลยว่าต่อเนื่องมากๆ หรือถ้ายังไม่เข้าใจครับ ผมมีภาพช้าให้ดู วิธีฝึกคอมโบรวบไถของต้นไม้นะครับ ผมแนะนำให้มาฝึกกับ creep พวกนี้ก็ได้นะครับ พยายามตบรวบ creep ให้ได้ 3 ตัวแล้วก็ไถพร้อมกันนะครับ มันจะทำให้เราชินกับการเลี้ยง stack การไถอะไรประมาณนี้ครับ ต้องลองไปฝึกกันดูนะครับ และคอมโบนี้ครับแถมให้อีก1คอมโบครับเป็นการคอมโบเข้าไปล้วงศัตรูจากระยะไกลนั่นเอง ในคอมโบนี้นะครับเราก็จะเก็บ stack จาก creep เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ในรอบนี้วิธีการจะเข้าไปล้วงนะครับ ให้พยายามเล็ง creep ให้เป็นเส้นตรงนะครับ และพยายามไถ creep ให้อยู่ในระยะ skill 2ของเราให้ได้ครับ เมื่อ stack ครบแล้วก็พุ่งไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย skill 2และ skill 1 ulti ต่อเลยครับ แล้วก็ skill 1ไถแล้วก็ skill 2ตบเลยครับ จบคอมโบ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ ต้องบอกว่าหลักๆนะครับในการคอมโบของต้นไม้จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่มันจะขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งข้อหลักๆเลยนะครับ ก็คือให้เราใช้ skill 2ให้พยายามโดน creep หรือฮีโร่ให้ได้หลายๆตัวนะครับ จะทำให้ skill 2ของต้นไม้แรงขึ้นมากๆ และต่อมามาดูเซตไอเทมของต้นไม้กันเลยครับ ในส่วนของ support นะครับ เราจะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลย แล้วแต่รูปเกมนะครับ อันนี้บอกก่อนเราจะใช้ล้างหรือเราจะใช้โล่หรือเราจะใช้เปิด map ก็แล้วแต่เกมนั้นๆเลยนะครับ และชิ้นต่อมาครับก็คือรองเท้ากันสถานะนะครับ ชิ้นที่ 3 จะเป็น amulet นะครับ เพราะว่า passive skill ส่วนใหญ่ของต้นไม้นะครับ ยิ่งเลือดเยอะจะทำให้ skill แรงขึ้นนั่นเอง ชิ้นต่อมาก็คือเกราะไฟครับ และก็ตามมาด้วย Medallion of Toil ครับ เป็นกันเวทนั่นเอง และชิ้นสุดท้ายครับ Odin Will และนี่ก็คือพลังแฝงของต้นไม้ครับ ก็คือเป็นรูปรากไม้อันนี้เลย เซตตามได้เลยครับ และต่อมาคือ rune ของต้นไม้ครับ สีแดงจะใส่เป็น Golden Body 10 เม็ดเลยครับ สีม่วงจะใส่เป็น Spirit 10 เม็ดครับ และสีเขียวจะใส่เป็น Prowess 10 เม็ดเช่นเดียวกันครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์คำว่าปุ๋ย 2 ถุงให้ต้นไม้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ